อันนี้มีอะไรพริกกระเทียมหอม
อ่า
สูตร ข้าวเบียร์
ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์
ก็คือข้าวเหนียวหมานะจ๊ะทุกคน สูตรคุณยายนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ คือใส่หอมหน่อยแท้
พ่อพ่อ
ถ้าเป็นสูตรยายตุ้ยนี่ต้องใส่หมูนะ สูตรคุณยายนี่ใส่ใบบักสัง เอาแหลกแล้ว
มึงแม่ออกครึ่งนึง
เอาขึ้นอย่าง
เอาออกก็จะทำทีหลังอีก
ว้าย
ทั่วทั่วยันทั่วทั่ว เอาหน่อไม้ใส่บัดนี้
หน่อไม้ใส่หน่อไม้นี่ได้มาจากไหน คือมีหน่อไม้ยำนี้ หดน้ำมันมันก็ออกอันละหน่อไม้
หน่อไม้ไงปลามันจะใส่บุญ
อ๋อเอามาแต่อันนั้นแน่นอนเลย เพิ่นไปตัดใหม่มาจากตอก
ตำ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 
เกลือเกลือเกลือนะจ๊ะทุกคน จะเอาตามเจ้าของนัวนะคะ
เอาตามไปเรื่อย
ปลาแดกค่ะใส่ลงไปตามผู้ใดมา ปลาแดกไผ่เหม็นมันก็เหม็นเด้อปลาแดกไผ่หอมมันก็หอม มันจะเค็ม น้ำยานาง มือเหี่ยวๆนี่แหละคั้นเองกับมือ มือเหี่ยวๆนี่แหละทำให้กินตั้งแต่เด็กน้อยจนเฒ่าอะสิ
ตอนนี้ก็ยังทำบ่เป็นอยู่
ก็ทำเป็นบ้างแต่ก็ต้องมีคนบอกบ้างอะไรบ้าง
ใช่เหมือนเนาะ
<laughs> ก็แล้วแต่แม่แล้ว ชูโรสว่าหันใส่ ลืมหรือใด หรือบ่ใส่
บ่ใส่บ่แซ่บไปเคี่ยงใส่หลายหน่อยใส่สองช้อนเลย
ช้อนเดียวก็พอแล้ว
เขาว่ามันสิบ่แซ่บ
คนเฒ่ามากินแต่ชูรสบ่
อืม มึงชิมดูสิ บ่นัวดิหนู
บ่นัวใส่หยังใส่เกียร์
ใส่ปลาแดกนะ
ใส่ปลาแดกบ่
ถ้ามันแซ่บจะบ่อนหมก
พออยู่บ่
พอ
อ้าวซิมแล้วก็ใส่ปลาแดกไป ยังอีกพระอีโต้หนูหูอยู่ดอก
อีตูก็สิหมกใส่
ยังมัน
พอแล้ว
เรียบร้อยจ้าเตรียมห่อหมกหน่อไม้ โรยไปจักน้อยหนึ่งส่วนที่เหลือเอาไว้โรยหน้านะจ๊ะ แล้วก็นี่มีนี่ ใครบ่เคยเห็นใบหมากสังนะเพิ่นสิเอาใส่หน่วยมันแซ่บๆพากินข้างในมันสมๆงั้นบ่แม่
ใส่ได้
มันหล่นยามใดยามเกี่ยวข้าวเนาะงั้นบ่ ใน บ่เผ็ดเด้อมื้อนี้ผู้เฒ่าเฮ็ด ผู้เฒ่ากับ
เขาก็บ่
ผู้ใกล้สิเฒ่าเฮ็ด
เอาหมก
นี่ใบตองนะจ๊ะนี่คือใบตองนะจ๊ะ ของเด็กน้อยบ่ใส่ใบบักสังเด้อของผู้เฒ่ายังใส่เด้อใบบักสังอันเด้อ
ไม้ได้บ่ล่ะ
เอาบ่ใส่ใบบักสังก็ใส่สองกาบติล่ะมึงพ่อละบ่ซ้ำนี่ จึงดึงบางคนเขาก็จะใส่ลูกโดดด้วยนะคะแต่บ้านเราไม่ใส่เด้อ
ใส่ก็มาใส่ที่ล่ะ
แล้วก็เฮ็ดจั่งใด แล้วก็อย่างนี้นะคะแล้วก็บ่ใส่บ่ใส่มันเผ็ดบ่แซ่บ นี่งะมองนี่ออกแล้วก็จับขึ้นไปแบบนี้งั้นบ่แม่ หวานสิได้เป็นหมกหน่อไม้หรือมันสิได้เป็นอิหยังล่ะนี่นี
เออ่กันนั่นแหละจะเป็นยังไง
อ้ายใบตองแตก
ซ่อนที่
แม่ ใบตองแตก
เอานี่ซ่อน
ใบตองเพิ่นก็บ่ตากเด้อเดี๋ยวใน
ตากดูมัน
จับขึ้นมาแบบนี้นะอ้าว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 เฮียซะเฮียซ้ายไป นี่จ้านี่จ้า หมกบ่งามแต่แซ่บว่าสารเพิ่นว่า
เขามาหาแต่งานดอก
ก็จับ มาอ่อนแท้ นี่ สมัยก่อนก่อนอีหลีบ่มีซึ่งแม่หมกใส่หยังแม่หนึ่งใส่หยัง
งวดนี่
หนึ่งใส่หัวหมกใหญ่หรือหมกน้อยต้องการอย่างใดก็จัดไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กินโพก็เฮ็ดหมกใหญ่
ที่โผก็สองหกเลย
กินยอมก็ใส่หมกน้อย อ้าวของเด็กน้อยสามหมกไปแล้วนะคะ เครื่องทางได้เครื่องทาง ต่อไปก็ของผู้เฒ่าห้อยเลยนะแม่ พอแล้วบ่ซ้ำ
ใส่มันเหมือนนั่นล่ะ
เย้ ของผู้เฒ่านะคะ คือใบหมักสังนะคะ ใบหมักสัง นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันสิมีกลิ่นหอมๆนั่นล่ะ ลางคนก็ว่าเหม็น ใส่ลงไปหนึ่งใบ
ไม้ไว้จังสิก็ได้กันจ้ะ ใส่บ่ใส่เขาจะมีหมากนะ
คุณยายบอกว่าให้หมายไว้ใส่
อืม
นี่
อืม
อันที่ใส่ หมักสังเขาจะทำไว้แบบนี้ นี่จ้ะนี่จ้ะ เอาใส่มีด บ่สวยงาม มีดมา เดี๋ยวใส่ สวยงามสวยงาม กินได้แล้วก็ต้องสวยงามด้วย คุณยายใส่น้ำไม่หลายนะ หลายอยู่บ่นี่
พ่อ
เรานึ่งโดนปันไหนคุณยาย
กาว่ามันสุก
กะว่ามันสุกมันสุกละแหละหน่อไม้
นั่นน่ะ
คือหน่อไม้นั่นเขาต้มมาแล้ว มันสุกก็คือน้ำยานางกับผักแค่นั้น แต่ว่าก็นึ่งให้มันเข้ากันอย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงแม่นบ่แม่
ใช่
แต่ว่าบ้านเฮานี่เตาถ่านเฮาก็สินึ่งจนว่าถ่านเฮาหมดพุ่นละจ้ะพี่น้องเอ๋ย ปิด
ลงหมอลงหมอเข้าออก
เป็นเรื่อง หัวหยังผู้ใดน้อนี่น้อปรุงแนวใดน้อบาน ครัวเตาถ่านของเรา นี่ล่ะ เมื่อทานสุดนี่ก็กินได้นะคะ อ้อว้าวว้าว ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ใบตองเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไฟเฮาก็เหลืออยู่ซ้ำนี่เฮาก็สิบ่มีแนวเฮ็ดต่อก็สินึ่งจนว่าหมดไฟเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่
มันแดดท่าอยู่ก็
อันนี้มีสองหมกเนาะ อันนี้หมกธรรมดา อันนี้หมกใส่ผักอัน
กินไม่กินกันแล้วแต่
ว่าจังสันสำบ
ว่าจังสั่น
่
โอ้ยมาคืองามจ้ะ
อ้าว คนสวยทำก็ต้องสวยตัว
ไม้บ่นั้น
หมายไว้ได้บ่มันพักกับอันนี้
ใช่บัก
หมกปลาเด้
เป็นหมายไว้
คือหมกไก่ซี่โครง
หมกซี่โครงใส่เดี๋ยวนี้บ่มีซี่โครงอีหยังทักอย่างแหละ
โคกได้บ่มี
ก็ซื้อมาอยู่
นี่
โค้งหยังโค้งไก่
โบราณกาล
กูบอกไปใส่กัน
นี่
นี่หยังสิ เดี๋ยว
อันนี้คือใบ
วางให้พัด
เขาอุตส่าห์ฟักเกี่ยงเกี่ยงให้
ผักอีตูนะคะผักอีตูลาว
เดี๋ยวไว้พัด
อันนี้ใบบักสัง ควรหวนหวนเลย